สวัสดี FC นะจ๊ะวันนี้จะพามาชม สายชาร์จแบตราคางาม ยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยนะ ราคา 34 บาทสั่งมาจาก Shopee ส่งมาจาก เมืองนอกโดยตรง ทดลองใช้ดูว่าจะใช้ดีไหม สีสวยฉูดฉาด มันมีนี่นะ บอกอะไร การวัดบอกว่าระดับแบตเท่าไหร่โวลต์เท่าไหร่สักอย่าง เดี๋ยวลองไปเสียบ ขออภัยไม่ได้วางในขาตั้งกล้องอีกแล้วนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ FC นะ แป๊บหนึ่งนะ นี่เสียบเข้าไปละ เปิดสวิตช์ ดูตัวเลขก่อนดูตัวเลข โอเคเป็น0เนาะเดี๋ยวเราจะไปเสียบเข้าที่มือถือนะจ๊ะ ยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเนี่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 ยลองเนาะลองใช้ดูนะ เสียบเข้าไปละ แล้วก็จะนำเข้ามือถือนะจ๊ะ มีความวุ่นวายนิดหน่อยไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง นี่บอกเลขบอกเลข โอเค ใช้ได้เยี่ยม คุ้มค่า 34 บาท ใช้ได้ใช้ได้ อ๋อ อันนี้แบตเรามันจะเต็มแล้วเนาะ คงบอกระดับโวลต์เนาะ โอเค ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะจ๊ะ FC